พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เนมุเนยามุนีนา
วัดพระธาตุสันติธรรมบนดอยแม่สลอง สวัสดีจ้า วันนี้ช่อง tachu ก็จะชวนมาเยี่ยมชม วัดพระธาตุสันติธรรม บนดอยแม่สลอง วัดนี้น่าจะเพิ่งสร้างมาไม่นาน สวยงามมาก เป็นเจดีย์ที่อยู่บนดอยแม่สลอง เห็นวิวชัดเจน อยู่บนเขาสูง นี่เรากำลังเดินขึ้นมา บนพระธาตุเจดีย์พระธาตุสวยงามมาก สีทองเหลืองอร่าม ด้านนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ มองเห็นภูเขาไกลๆเลย รอบด้าน จุดนี้คือถ้าอยู่ตรงดอยแม่สลอง ก็จะเห็นเจดีย์สวยงาม มาแต่ไกล สวยงามมาก ที่เราเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นอนุสรณ์สถานให้เรากราบไหว้บูชา ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สวยงามมาก มีคำบูชาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ใช้ธูปทั้งหมด7ดอก คำกล่าวว่าสิทธิสังโฆนะโมพุทธายะ ให้กล่าว3จบ แล้วก็อธิษฐาน ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆ องค์เจดีย์สีเหลืองทอง ตัดกับฟ้าสีน้ำเงินสวยงามจริงๆ เงียบสงบ ตรงนี้เราก็จะเดินไปอีกมุมหนึ่งของมหาเจดีย์ ให้เดินดูรอบๆ ก็จะมีสิงห์คอยคุ้มครององค์พระมหาเจดีย์นี้อยู่ทั้ง4ด้าน สวยงาม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางขึ้นแล้วก็ก่อนถึงเจดีย์ก็จะเป็นศาลาสันติธรรม ตรงนี้ก็จะให้เดินดูรอบๆ เห็นเทือกเขาแต่ไกลๆ เทือกเขาดอยแม่สลอง รอบมองไกลๆก็จะเป็น ดอยตุง สวยงาม แต่ไม่รู้ว่ามาหน้าร้อนนี่จะเป็นอย่างไร ก็คงจะเย็นๆนะ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงกว่าแล้วล่ะ พระอาทิตย์ เกือบอยู่ตรงหัว ดีที่มีลม ก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่ เจดีย์รู้สึกวันนี้เขาไม่ได้เปิดให้เข้านะ ปิด แต่นี้ก็ครบรอบละ มีทั้งหมด4ด้านด้วยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางเดิน มองเห็นวิวทิวทัศน์ สวยงาม เจดีย์นี้ก็จะมี สามารถเดินขึ้นไปชมได้ทั้งหมด2ชั้น ชั้นที่2ก็จะเป็นเดินวนรอบๆฐานของเจดีย์ แล้วก็ชั้นแรกก็จะเป็น องค์ฐานองค์พระเจดีย์สามารถเดินชมวิวได้ ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดติดตามแชร์ ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า